ทีเดียวเองเดี๋ยวซอยอยู่หลังสุดนะ สัตว์ยิงทำน้องกูนะ
ขวาขวาขวา
ลองโดนตลบหลังนะ
ข้างนอกคือผมดูอยู่ครับไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮียโดนหลังว่ะโดนหลังว่ะ
ไม่มี
ไม่ใช่มัน
หน้าอะไรยิงข้างหลัง
ไอ้เฮียเล่น skin มันเล่น skin ไอ้ส้นตีน ควยเอ้ยมันเล่น skin นี่โคตรเฮียเลย
กินอะไรวะอย่างนี้ทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตาย
นี่ มันเล่น
กากที่หายเล่น skin อ่ะเอ้ยมันนอน
มันนอนมันนอน
ไอ้บ้าเหรอ
เอ้ยได้ skin มันเล่นได้เหรอวะ
มันเล่นมันนอนมันนอนมันใช่บั๊ก
อ้าวแจ้งดิครับใช้บั๊กยิงอ่ะ
แจ้งแจ้งแจ้ง
มันนอนมันนอนในโกโปรไอ้ซอยเห็นเลย
แจ้งเลยครับแจ้งเลย ใช้บั๊กยิงงั้นน่ะโดนดิ เดี๋ยวกูรอตำรวจนิวไลท์แล้วกูปิดคนเดียวปุ๊บมึงโดนจำคุกหนึ่งชั่วโมงทุกกรณีอ่ะเริ่มมา
สแน็คใช้บักนอน
ใช้ Barrett ยิง